สวัสดีครับผมอยู่กับผม GinKunGz Review นะครับ แล้วเราก็อยู่กันในเกม Contra Return นั่นเองนะฮะวันนี้นะฮะก็จะมารีวิวนะครับเจ้าหมาป่า S นะครับ Frostfang นะฮะ เท่จัดโคตรเท่นะครับเป็นตัวที่โคตรเท่มากๆเลยนะครับผม นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเราไปดู Hero Spotlight ของ Frostfang กันเลยดีกว่านะครับ Frostfang Werewolf status โดยรวมนะครับผมนะฮะของ Frostfang นะครับก็จะเป็นแนว แท้งนะครับ เป็นแท้งจ๋าเลยนะครับเป็นแท้งที่แทบจะไม่มี damage เลยก็ว่าได้ คือถ้าเล่นทีมนะครับเรียกว่าวิ่งไปตาย แทนเพื่อนได้นะถึกพอสมควร <coughs> แล้วก็ยังมีสัตว์เลี้ยง นะครับเป็นเจ้าหมาโง่แกทำให้ฉันดูแย่นะครับช่วยยิงนะครับไม่แรงหรอกยิงโคตรเบา ดอกละสามร้อย นะครับ late game ก็ยิงสามร้อยอยู่แค่นั้นน่ะ นะครับนี่นะครับเป็น skill ยิงน้ำแข็งนะครับล็อกขาศัตรูนะครับซึ่งร่าง A ก็มีเนาะ skill นี้นะครับคล้ายๆกับคล้ายๆกันกับของตัวท่า A อ่ะ ไอ้ของของของตัว A เดี๋ย skill skill แช่แข็งของสัตว์เลี้ยงนะครับสัตว์เลี้ยงจะมี skill เพิ่มเติมนะฮะสามารถที่จะพ่นไอน้ำแข็งได้นั่นเองนะฮะก็จะไม่กลายเป็นเจ้าหมาโง่แล้วนะครับผม ส่วน skill นี้นะครับก็จะเป็น skill นะครับยิงยิงน้ำแข็งนั่นแหละแล้วก็จะกระจายเป็นสามลูกคล้ายๆกับตัว A อ่ะ คือแม่งเหมือนกันเลยอะแทบไม่ได้ต่างกันนะครับส่วน skill นี้นะครับจะพิเศษกว่าตัว A นิดนึงคือ เราจะได้รับโล่ป้องกันนะครับเมื่อโดนโจมตีนะฮะโล่นี้มี cooldown สิบสองวินะครับแต่มันก็ไม่ได้แข็งมากอ่ะมันไม่ได้ ถึกขนาดนั้นไงโล่อันเนี้ย โดน burst damage ทีเดียวก็น่าจะบินแล้วนะฮะ ทีนี้นะครับเรามาดูปืนปลดล็อกแต่ละ skill กันเลยดีกว่านะครับผม skill แรกนะครับใช้เป็น แอล หก นะฮะสามดาวนะผม skill ที่สองนะครับใช้เป็น หน้าไม้นะครับ crossbow นะฮะสามดาวนะครับผม skill ที่สี่นะครับเป็นเป็นปืนปืนกงล้อแหละเป็นปืนกงล้อนะฮะวิสาดนะครับใช้สี่ดาวแล้วก็สไนเอน่าจะมีทุกคนเนาะ ส่วน skill สุดท้ายเนี่ยไม่จำเป็นต้องมีก็ได้นะครับใช้เป็นหน้าไม้ระดับ S นะฮะแล้วก็เป็นปืนเด้งนะฮะ สี่ดาว เพิ่ม damage อาวุธนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้ามีมันก็ดีนะครับทำให้ยิงแรงขึ้นนิดนึงนะฮะนิดนึงก็เอา ทีนี้เราไปดู skill นะครับความแรงใน พี วี พี นะครับ พี วี พี เอาแบบสูงสุดเลยนะครับผม ถ้าเอามาเล่น พี วี อี มันก็ได้นะตัวมันก็เท่ดีนะฮะ อะไรประมาณนั้น เอามาเอามาไว้วิ่งเล่นในในสนามอะไรเงี้ยแต่ว่าโดยรวมแล้วมันก็ไม่มี skill ที่พอที่จะเคลียร์มอนได้อะ แล้วก็ไม่ได้มี skill เพิ่ม cri อะไรให้ตัวเองเลยนะครับ แถมยังไม่มี skill พุ่งด้วยนะฮะสรุปแล้วมันดีหรือเปล่านะฮะ <laughs> เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูใน พี วี พี ว่ามันจะเป็นยังไง <coughs> แต่ผมนี่นะฮะเจ้าหมาน้อยนะครับก็จะมี วงไอน้ำนะครับ รอบๆตัวนะครับเราก็สามารถที่จะปล่อยไปโจมตีศัตรูนะครับฟับ นะครับทำการ slow ศัตรูได้นะครับแล้วก็ยิงต่อเรื่อยๆนะครับผม เห็นปะดูดิมันยิงดอกละสองร้อยอ่ะ กดอีกทีนึงปุ๊บเรียกกลับมา เราพ่นน้ำแข็งนะฮะ ตุ้งนะครับ cooldown แปดวินะครับผม ความแรงก็อย่างเท่าอย่างที่เห็นเลยนะครับผมจะไม่อวยไม่อะไรเด็ดขาดนะฮะ ทำไมหมาโง่มันไม่พ่นน้ำแข็งวะ พ่นน้ำแข็งให้ดูทีนึงดิ <laughs> มีเกล็ดหิมะด้วยนะครับ เจ้าหมาโง่แกทำให้ฉันดูแย่มันไม่พ่นน้ำแข็งอ่ะ เฮ้ยพ่นแล้วว่ะโอ้โหดูความแรงดิดูความแรงเฮ้ยดูความแรงของ damage นะฮะตะกี้นะครับแล้วก็กว่ามันจะพ่นออกมา <laughs> โอ้ โอเคนะครับก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับ Frostfang Werewolf นะฮะ ให้ดู skill ไว้เรียบร้อยแล้วครับแต่ถ้ามีโล่มันก็จะถึกขึ้นมันก็ไม่ได้จะมีผลกับศัตรูเลยนะฮะแค่เราอึดขึ้นตายตายช้าลงเล็กน้อยนะครับ แล้ว cooldown โล่สิบสองวินะครับผม กว่ามันจะรีขึ้นมาอีกทีหนึ่งนะฮะทีนี้เราไปดูที่ skin กันนะครับผมว่ามีอะไรบ้าง นี่อันนี้หมาแดง ว้าวนะครับโอ้โหเท่ทุกอันเลยนะครับอันนี้จะมีใส่แว่นนะครับ หมาม่วงหมาม่วง แล้วก็อันสุดท้ายนะครับเป็น Unlimited Skin นะครับ โคตรเฟี้ยว เป็นโจรสลัด สลัดผักด้วยนะ อุปกรณ์เพิ่มเติมก็มีแค่นี้นะฮะ เป็นคริสตัล โอเคนะครับก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับใครที่ชอบใครที่รักใครที่คิดว่ามันเท่ก็ซื้อไปเลยนะครับแต่โดยรวมแล้วผมว่า มันก็อาจจะเป็นตัวแทงที่ดีในในในการเล่นทีมก็ได้นะฮะเอามาฟาร์มอย่างเงี้ยถึกนะเออนะครับใครอยากได้ก็เตรียมเพชรไว้นะครับ ห้าพันสี่ร้อย เพชรนะครับในการกดสุ่มนะครับถ้าโชคดีได้ต่ำกว่านั้นก็โชคดี นะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปสวัสดีครับ